ผันผ่านความสุขเราสอง เคยครองเคยรักสุขสม บัดนี้เธอจากตรอมตรม ร้างชมร้างรักสัญญา หมดแรงทำนาคราเศร้า เคราะห์กรรมของเราหนักหนา รวงข้าวสีทองเต็มนา นกกาบินคู่เคียงครอง แต่แบกบานร่วงโรยร่อนหล่น สายชม หลั่งล้นล่องไหล น้ำตาเอ่อท้นท่วมใจ สายน้ำไหลไปไม่หวนคืน
ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็น สักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อยรักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะเบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริง ระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรัง คนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว น้ องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย ตาเบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริง ระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรัง คนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีสาวน้อยโอ้โห
สวยงามกันทั้งนั้นเลยอ่ะวันนี้ น้องเอ๊ะ คุ้นๆนะเนี่ยคนนี้
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งใช่ปะคะวันนี้
ค่ะ
แนะนำตัวอีกสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงกาญจนาอินมั่นค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรอบนี้โล่งไหมร้องเสร็จไปแล้วเนี่ย
โล่งมากเลยค่ะตอนแรกแบบเกรงกลัวจะทำให้พี่ๆเขาไม่ดีค่ะ
ทำไมรู้จักเพลงนี้ลูก
คุณพ่อกับคุณแม่ค่ะเขา
กลางนา
พี่ไม่เห็นได้ไงพูดจาไม่คิดเลยกลางนาได้ไงล่ะกระท่อมไปนา
โอ้โห
ไม่เกี่ยวค่ะทำไมถึงได้
คุณพ่อคุณแม่ชอบใช่ไหมลูก
ค่ะเขาชอบแล้ว คือ แม่ผ่องอะค่ะ
ค่ะ
คือเป็นศิลปินในดวงใจของพ่อกับแม่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะให้ร้องเพลงนี้อะค่ะ
เพลงช้าหนึ่งก็ร้องแล้วเพลงเร็วหนึ่งจะร้องอีกไหมคะ
เดี๋ยวต้องคอยติดตามดูค่ะ
พี่ก็ว่าแล้วไม่ยอมบอกอีกแล้ว อ่ะขอบคุณมากจ้าน้องหนึ่
ขอบคุณน้องหนึ่ง
เรามาคุยในเรื่องของฉากโอ้โหคอนเซปต์ของเขาวันนี้เนอะพี่ทั้งชุดทั้ง
ที่เห็น อลังการ
ต้นข้าวอะไรของเขานี่ใครจะมาคุยดีคะ
น้องฟ้า
ที่มา
มาน้องฟ้า
เอาเชิญน้องฟ้า
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิตโสพินป้าน้ำคูกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคอนเซปต์ของวันนี้อ่ะ
วันนี้เรา
ดูไหนก่อนคะ
นำรวงข้าวมาใช้เป็นฉาก
รวงข้าวเอ้ยเป็นจริงๆเลยใช่ปะ
ข้าวจริงป่ะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยรวงข้าวจริงๆ
โอ้ใช่จริงๆเลยนะเนี่ย
บางทียังไม่เคยเห็นต้นข้าวที่จริงๆนะคะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าข้าวตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องก็อย่างนี้
เหรอคะ
โบราณเขาเรียกแม่โพศพ
แม่โพศพ
ข้าว อันนี้กล้วย
อยากจะให้เป็นธรรมชาติของความเป็นลูกทุ่งมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อ
อันนี้อ่ะ
นี่ต้นดอกคูณใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตามทุ่งนาทุ่งไร่ก็จะมี
อย่างที่พี่ส้มบอกใช่ไหมคะว่าบางทีเนี่ยน้องๆเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นละต้นข้าวเป็นยังไงเขาเกี่ยวข้าวกันยังไงหนูก็เลยอยากจะเห็นว่า
คนดูเทศ
ครับ
เออแต่ละคนเนี่ยเขามีท่าเกี่ยวข้าวกันยังไงอ่ะขอดูท่าเกี่ยวข้าวหน่อยได้ไหมต้องดูจากต้นฉบับก่อนไหม
อ้าว อ่านี่อันไหนคุณส้มลองทำดิเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง
ได้เหรอ
แลเลี้ยวเดี๋ยวเกี่ยวจะโอ้โหไม่ได้มีท่ามีทางเลย
โอ้ ธรรมดาเนาะหนูอยากดูของน้องๆดีกว่าเอาใครก่อนดีเอาหนึ่งอะ
น้องหนึ่งนะน้องหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งซะหน่อยหนึ่งเออ
อ่า
ขอบคุณค่ะหนึ่ง
ยะ นี่เขานางงามแหม
แค่ยิ้มให้ทุ่งนาจะขอบคุณแล้วต้องเกี่ยวข้าว
เออเกี่ยวข้าวหน่อยจ้ะ
มาสิมาแม่มามาสิมา น้องมาเออเออเอาเอาเอาเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเลี้ยวจะเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย
สุดยอด
บอกแล้ว
เออหนึ่งหนึ่งเออ
ว่าคนนี้สุดยอดใช่ไหมดูคนนี้ คนนี้เนี่ยนี่
หนึ่งไม่ธรรมดา
คนเนี้ยมาทีไรไม่เคยโชว์
เอาเร็ว ทำเพื่อโรงเรียนหน่อยนะ หนึ่งสองสามร้อง
เอ้ามาเถิดมาแม่มามาสิมาแม่มาเอ้ามามาสิมา
อีกแล้วอีกทีอีกทีอีกที
ลักษณะ
เขาสวยอ่ะเขาสวย
ลักษณะ กลัวกลัวต้นข้าวช้ำ
ไม่ใช่ เขาเป็นคนอ่อนหวาน
เอ อใช่ใช่
โอ้
โอ้โห
เอออีกสักคนนะคนเธอปิดหน่อยปิดปิด
อ่ะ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 
มีอีกเหรอ
สุดท้ายมาคนนี้เขาเด็ด
ว่าแล้วทำไมเอาคนหน้าตาดีออกมาก่อนเขาอะ
แล้วเขาจะเหลืออะไร
คนหน้าตาดีสุดปิดท้าย
อ๋อ
เออ พี่ส้มเขาล้อเล่นอย่าคิดมาก
พี่ไม่ได้พูดจะอายทำไมมันเรื่องจริง
เอ้าเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแง แลเหลียวนะเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยเอ้าเอ้า
เดี๋ยว ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ๊ย
เดี๋ยว
ไม่ธรรมดานะ
เออ
เกี่ยวด้วยสีด้วยอ้าว เกี่ยวไม่ได้เห็นหน้าสีเขาเปล่า ล่อนไปลงสีข้าวเลย
ไม่อยากอยู่นานนะคะเดี๋ยวแม่เสียใจค่ะ
เกี่ยวข้าวเหมือนไล่นก โอ้โห
แต่ว่าจริงๆมุกตรงนี้อะไรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้เราแบบว่ามาสนุกสนานกันเฉยๆนะคะ
ไม่เกี่ยวครับ
จริงๆแล้วคะแนนก็อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ลีลาการร้องความพร้อมเพรียงทั้งดนตรีทั้งแดนเซอร์แล้ววันนี้ก็ถือว่าเหมือนข้าวคอยเคียวเนี่ยจ่านกร้องเขาก็ทำไปได้ดีทีเดียว
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าพระปฐมวิทยาลัยเขาก็มีดีเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาครับ
เดี๋ยวกลับมาติดตามพระปฐมวิทยาลัยค่ะว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนสักครู่หนึ่งกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ กลับ